พี่น้องจ๋าอันนี้เพิ่นเอิ้นปูภูเขาเด้อพี่น้อง ผัดผงกะหรี่อร่อยมาก แสง อย่าให้เพิ่นหนีบเด็ดขาดพี่น้อง เลือดออกแน่นอนรุ่นหนีบมาปล่อยเด้อรุ่นนี้ นี่ค่ะ นี่เขาจะอยู่ตามเขานะคะปีหนึ่งสิกินประมาณเทื่อนึงค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าช่วงนี้เพิ่นสิมันเพิ่นสิแซ่บเพิ่นสิไข่เนาะค่ะ แต่ว่าหลังจากนี้ไป เพิ่นสิเป็นว่าวๆบ่แซ่บเด้อค่ะพี่น้องจ๋าอันนี้คือกินดิบๆไม่ได้นะคะถ้ากินสุกก็คือสุกไปเลยถ้าครึ่งสุกครึ่งดิบนี่เป็นโบคีห้าค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่ แต่ผัดผงกะหรี่อร่อยมาก
แบบเมื่อไหร่
ล้างแล้วก็เทน้ำออกตัวนะ เพิ่นจะเป็นตัวสีม่วงๆจะมีขนนะคะ แขนขาเพิ่นสิมีขนพ่อแม่พี่น้องจ๋า ว้าย อันนี้กัดเจ็บเด้อนี่เด้อเพิ่นสู้เด้อนี่ นี่ว่าสิไปเก็บเห็ดพี่น้องเห็ดออกขนาดเลย แต่ว่ากะบ่ได้ไปนี่บ่ค่อยสบาย ภูมิแพ้ขึ้นปวดฟันด้วย พี่น้องจ๋า ตัวนั้นโดนเพื่อนหนีบตายแล้ว เพิ่นสิสู่คู่ที่จักหน่อยมึงพี่น้องในตัวแกจะมีสีขนๆนะคะน้ำตาลม่วง บ้านนี้หลายค่ะพี่น้องจ๋าหน่อไม้หมู่นี่หลายบ่อึดช่วงนี้ นี่จ้ะ ปีละครั้งเนาะพี่น้องปีละเทื่อสองเทื่อเนาะค่ะ เพิ่นสิเป็นยามเพิ่นคันบ่แม่นยามเพิ่นก็บ่แซ่บเด้อค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้เพิ่นเตรียมสิสู่คู่ด้วยนะเห็นบ่ หนีบนี่เลือดบ่ออกบ่ปล่อยค่ะเพิ่นนี่หนีบบ่ปล่อย จะเกาะกันขึ้นมา จะเกาะกันขึ้นมาเป็นพวงๆพี่น้องจ๋านี่ แต่ว่าอร่อยค่ะ ผัดผงกะหรี่นึ่งก็อร่อย น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะพี่น้องจ๋า อันนั้นว้ายเหนียว แล้วนี่ใส่เบิ้งหมักเบนค่ะหมักเบนสุกเนาะค่ะอาหารนี่คือตามภูเขาเนาะค่ะ อันนี้เป็นหมักเบนค่ะ หากินตามธรรมชาติบ้านเราเนาะค่ะอันนี้เก็บมาจากเขาค่ะพี่น้องจ๋า อร่อยหวาน เคยกินบ่พี่น้อง
ออกส้มๆ
ส้มๆหวานๆบ่ยังบ่สุกคัก ต้องรอให้เขาสุกก่อน ให้เขาสุกหลายกว่านี้เนาะ อันนี้เขาเพิ่งเก็บมาไง เก็บมาจากเขาเด้อพี่น้อง มีหลายค่ะมะกอมะแก้มีเบิดค่ะพี่น้องจ๋าเกาลัดอะที่เป็นน้ำๆ คือมะเงาะนี่ค่ะพาในเพิ่นสิคือเกาลัดค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ของกินเยอะค่ะเพราะฝนตกเนาะค่ะเนาะ
แล้วก็มะโก
ปูปลา โอ้ยบักโกบ่กินเลยบักโกนี่ค่ะ ให้พี่น้องนี่เอาปูไปค้างไว้ก่อนค่ะเพิ่นสิไต่ออก นี่ลงทุ่งนาค่ะ เก็บน้อยหน่า อันนี้ไม่ได้ฉีดยานะคะ สี่ลูก 4 หน่วยโล 3 หน่วยโล หนักแฮง หน่วยใหญ่แฮงนะคะ งามมาก งามมาก นี่ปลอดสารนะคะ ไม่ได้ฉีดยา นี่ไม่ได้ฉีดยาด้วยค่ะ นี่ สุกแล้วก็ไม่ได้นี่ เช้าเช้า นี่เป็นหมากเม่าพี่น้องจ้า นี่เก็บมา อันนี้ก็ไม่ได้ฉีดยานะคะ นี่ เก็บผักถุงเลย เก็บมาแล้วเพื่อทำไวน์หมากเม่าได้เลยนะนี่ พี่น้อง ในถาดก็มี พี่น้อง เลาะสวน